ความรักบ้าง
ครับผม
โอ้โหการเปิดตัวเมื่อกี้แบบ session documentary คือแบบเป็นแบบความ
แปดปีค่ะ
ครับ
รักของเราที่พูดเต็มๆแบบครั้งแรกเลยไหม
ใช่ที่จริงอยู่ข้างล่างนะเรียกมาสามด้วยเลยไหมพูดเล่นพูดเล่น
เอออย่าอย่าเรียกมา insert เออ
คือปกติผมจะไม่ค่อยพูดเรื่องแฟนเท่าไหร่ถ้าปกติสามแบบ
เออ
คือเรารู้สึกว่าเรามี space ของเราที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยากให้คนอื่นเข้ามายุ่ง
อืม
แต่ว่าพอมันถึงวันนี้ที่ผมรู้สึกว่าแบบโอเค เราอยู่มาแปดปีแล้วแหละ แล้วผมก็รู้สึกว่า เราอยาก introduce เขาแล้วว่าเขาเป็นสิ่งที่สำคัญมากในชีวิตเราเนี่ยครับผมอย่างที่ผมบอกไปว่า documentary เนี่ยห้าตอนที่เลือกมามันคือ แต่ละอย่างเนี่ยที่เลือกมาคือมันมีความหมายกับชีวิตของผม เป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิตของผม แล้ววันนี้แฟนผมเนี่ยแพรก็เป็นคนหนึ่งที่สำคัญกับชีวิตผม ก็เลยรู้สึกว่าวันนี้ถ้าเราจะ introduce ตัวเองแล้วเนี่ย ผมก็อยากให้ทุกคนได้รู้จักแพรไปด้วยเหมือนกันครับ
ที่ผ่านมาแปดปีจริงๆแล้วเรากับแพรคือตั้งแต่คบกันแล้วเราเข้าวงการมาคือมันเป็นการตกลงว่าเราจะไม่พูดถึงเรื่องความรักแพรเขาต้องการความเป็น private หรือว่าเราตัดสินใจเองคะเจมส์
อันนี้เป็นเราตัดสินใจเองครับผมแต่ว่าถ้าอยากรู้เยอะกว่านี้รอดูใน
อืม
doc นะฮะ
อ่า ไขไป
มันเป็นการเหมือนเปิดหมดเปลือกหรือเปล่าพี่เจมส์
เปิดหมดเปลือกไหมก็ก็หมดนะผมว่า เพราะว่าน่าจะมีหลายอย่างที่ผมเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเขามีความคิดอะไรอยู่ในบางอย่างอะไรเงี้ยเออที่อัดน่าจะเป็นคนที่รู้มากที่สุดอัดผู้กำกับนะฮะน่าจะรู้เยอะกว่าผมอยู่ตอนนี้
อืม อืม แปดปีนี้โตขนาดไหนครับคู่เรา
ก็ยี่สิบห้ากับยี่สิบหก
อืมพร้อม
โตมาปีหนึ่ง
ไม่ไม่
เรียนรู้กันขนาดไหนแบบลงตัวหรือยังหรือยังไง
สำหรับผมผมว่ารอดูใน doc แล้วกันฮะ
เออใน doc ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์ที่แบบจะตกใจคนดูใช่ไหมหรือเก็บไว้
อ้าวบอกก็ไม่เซอร์ไพรส์สิ
อ๋อโอเค
บอกก็ไม่เซอร์ไพรส์
จริงๆเราต้องอ้อนเขานานไหมคะกว่าที่จะจะชวนเขามาออกแบบนี้อะไรอย่างงี้
ไม่มัดมือชก
อืม
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นก็คุยกันก่อนแล้วว่าแบบ เอออยากพอเราอยากทำแล้วเราก็คุยกับเขาว่าเอา อี พี นึงไหมอยากได้งี้อืม
อืม
ก็คุยกับเขาก่อนเขาว่าโอเคเขาไม่ได้ติดอะไร ก็ถ่ายมา
อืมอืม
ครับผม
เกินการที่เราเปิดตัวเขาสู่ public อย่างเงี้ยมันมันสบายใจขึ้นไหมหรือว่ามันมันปลดล็อกอะไรไหมคะเจมส์
มัน อืม ไม่นะที่จริงเหมือนเดิมเพราะผมว่าผมไม่ได้ปิดอะไรอยู่แล้วตั้งแต่แรกผมเปิดมาตั้งแต่วันแรกแล้วแล้วก็แค่ไม่ได้ลงรูปบ่อย
อืม
คือหมายถึงว่า doc ออกก็ไม่ใช่ว่าจะลงรูปบ่อยมากขึ้นนะเราก็ลงเหมือนเดิมแหละคือเรารู้สึกว่าเราสบายใจแบบนี้เออนั่นแหละฮะก็ครับ
อืม ทำไมคนนี้เขาอยู่กับเราได้นานขนาดนี้
ทำไมอยู่ได้นานขนาดนี้ต้องดูใน doc ครับ
เออทุกอย่างอยู่ในนั้นหมดแล้ว
ทุกอย่างอยู่ใน doc ครับผม
นอก doc หน่อยไม่ได้เลยเหรอ
ฮะ
นอก doc หน่อยไม่ได้เลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อี พี เท่าไหร่คะ
อี พี ห้าครับ
โอ้โห
เออ
พี่ต้องรอ
อีกประมาณเดือนหนึ่งอีกประมาณเดือนหนึ่ง
พี่ต้องรออีกนานเลย
รอรอหน่อย
เออ
ยังตัดไม่เสร็จไม่ใช่อะไรยังตัดไม่เสร็จ
เออคนนี้ก็คือลงตัวเนาะความรักของเรา
ลงตัวลงตัวลงตัวครับ
แสดงว่ายี่ห้าของเจมส์นี่ปังมากทั้งงานทั้งความรัก
อืม
โอ้หวังว่าให้ปังครับผมคือคิดว่า อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดอะแต่ว่ารู้สึกว่า ก็ขอให้มีแต่สิ่งที่ดีเข้ามาแล้วกันเนาะ
หลายคนคนไทยจะเชื่อไงเรื่องแบบอาถรรพ์
อืม
เออเบญจเพส
เบญจเพสต่างๆสำหรับเราเรามองว่ามันกลับกันใช่ไหม
เออนั่นเดี๋ยวเราย้ายสัญชาติไปปีหนึ่งแล้วยี่สิบหกแล้วค่อยกลับมาได้ไหมเราจะได้ไม่มีเบญจเพส
เออ
เออ
ผมเคยนั่งคิดเรื่องนี้นะผมว่าที่จริงคำว่าเบญจเพสเนี่ย ช่วงยี่สิบห้าเนี่ยที่มันเป็นเบญจเพสเพราะว่าผมว่ามันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่ออีกอันหนึ่งเหมือนแบบ มหาลัยแบบย้ายมปลายเข้ามหาลัยอะไรเงี้ยยี่สิบห้ามันคือช่วงแบบเป็น first jobber ที่เพิ่งทำงานมาประมาณ สองสาม ปีเนาะมันอาจจะแบบเจอตัวเองอะไรบางอย่างมันเป็นจุดเปลี่ยนมันเหมือนเป็นแบบ ตามสถิติแล้วมันเป็นช่วงเวลาชีวิตที่คนจะเปลี่ยนอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าที่จริงมันมันมันค่อนข้างสถิติแหละ ก็เลยเราไม่ได้กังวลกับเรื่องนี้แต่ว่าถ้ามีจริงๆก็ขอให้เป็นเบญจเพสที่ดีละกันครับ
อืม